สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอ่าแก้วอนุบาลปลา นะครับ ลูกปลานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแก้ว ที่ไว้ใส่อ่าเป๊ปซี่นะครับ แก้วละยี่สิบห้าบาท แต่ว่าเราไปขอซื้อเข้ามาในราคาสองบาทนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแก้วแล้วก็ปากกลี นะครับ แค่นี้ ง่ายๆนะครับ เจาะรูให้ เยอะๆแล้วกันนะครับ ทีๆหน่อยนะครับ เพื่อให้มีรูระบายอากาศแล้วก็อนุบาลน้องได้นะครับ แยกเป็นตัวต่อตัวก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วที่ทำเสร็จแล้วนะ นะฮะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีแค่ปากกลีนะครับ แก้วนะครับ แล้วก็เจาะรู ใช้ความร้อนของปากกลีครับ เจาะรูเข้าไป เดี๋ยวเราเจาะให้ดู นี่ ง่าย เห็นไหม เราเจาะรูเพื่ออะไรเพื่อให้มันระบายอากาศแล้วก็ ให้มัน ขี้ปลาออกมา มันจะได้ไม่มีตะกอนตกค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำให้ดูนะครับ ว่ามันใส่แบบไหนนะครับเอาละครับพอเราได้แก้วรูๆแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปใส่ใน กระถางหรืออ่างหรือตู้ของเราได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่เราก็จะสามารถอนุบาลปลาได้ นะครับ น้ำก็จะไหลเวียนตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องปลาทองนะครับ ให้อยู่คอนโดละหนึ่งตัวไปเลย ลูกปลาทองนะครับตัวนี้ ต้องแยกฮะเดี๋ยวมันกัดกัน หาอยู่ตัวเดียวพอ เดี๋ยวก็ตาย นี่เลยนะครับ ก็จะใช้อยู่คอนโดละตัวไปเลยนะครับ <coughs> ดูง่าย นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เป็นไอเดียดีๆนะครับสำหรับการอนุบาลลูกของปลานะครับ ลูกของปลาทอง นะครับ นี่ทำง่ายๆครับ ง่ายๆสไตล์บ้านๆไปเลยนะครับ อนุบาลได้แบบนี้เลย ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามนะครับ